น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เสนอเมนู แกงอ่อมน่องงัวค่ะพี่น้องจ๋า อ่อมน่องงัวของแม่น้องวุ้นมีวัตถุดิบดังต่อไปนี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขาดบ่ได้ก็คือน้องวัวนี่คือต้มล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นก็สิมีไข่สา มีฮากกล้วยเนาะค่ะเนาะ สำหรับน่องงัว แล้วก็มีเครื่องแกงอ่อมค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก หอมแดงค่ะ ตำหยาบไปค่ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยผักค่ะพี่น้องจ๋า ขาดบ่ได้ก็คือผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูเนาะค่ะเนาะ ต้นหอมค่ะ ผักชีลาว ใบผักอีตู่หรือว่าไอ้แมงลัก แล้วก็ลูกโดดค่ะ เครื่องปรุงของเฮาก็สิมีผงชูรส รสดี น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูมื้อนี้แกงอ่อมน่องงัวค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาจ้า ลงมือทำกันเลย แม่น้องวุ้นก็จะใส่น้ำลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่ประมาณนี้ก่อนจ้า จั่งเติม ตามด้วยเครื่องแกงของเฮาที่เราตำไว้ค่ะพี่น้องจ๋า ไอ้ตะไคร้ ใบบักกูด แล้วก็บักพริกค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ รอน้ำเดือดเฮาจั่งสิเอาน่องงัวของเฮาลงเนาะค่ะเนาะ มาพี่น้องจ๋า น้ำของเฮาเริ่มเดือดแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิใส่น่องงัวที่เฮาหั่นล้างทำความสะอาดไว้ลงไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็รอหม้อเดือดอีกรอบ เฮาจั่งสิทำการปรุงเด้อค่ะเด้อ แม่น้องวุ้นมักมักเด้อจ้ะ น่องงัว มักไข่สามันจ้ะ รอน้ำเดือดจ้ะพี่น้องจ๋า จั่งสิปรุงรสชาติค่ะบาดนี้ ทิ้งไว้สักพักพี่น้อง ให้น้ำเดือด แล้วก็จั่งสิมาปรุงรสชาติเนาะค่ะเนาะ แกงอ่อมน้องวัวค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋า หม้อของเฮาเริ่มเดือดแล้ว แม่น้องวุ้นสิเริ่มปรุงเลยเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นสิใส่ข้าวคั่วค่ะ สูตรแม่น้องวุ้นเด้อจ้ะ บ่รู้ว่าบ้านอื่นเฮ็ดแบบนี้บ่ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง ข้าวคั่วแล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ ตามด้วยรสดีค่ะ รสดีแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ คนแล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติค่ะพี่น้องจ้าถ้ามันแซ่บมันนัวแล้วเฮาก็เฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้าสูตรแม่น้องวุ้นเด้อจ้าเด้อ หอมหลายพี่น้องหอมเครื่องแกง อ่อม หอมไอ้ตะไคร้ใบมะกรูด นี่ค่ะขออนุญาตซิมเด้อพี่น้องเด้อ อยากจางอยู่พี่น้องแม่นูนใส่ปลาร้าหน่อยใส่ได้บุเอาอีกแค่ค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะ เติมปลาร้าค่ะพี่น้องจ้าบัดนี้ค่ะตอนสุดท้ายเฮาก็สิใส่ผักเฮาก็เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับแกงอ่อมของเฮาเนาะค่ะเนาะไปค่ะเอาผักมาใส่ได้จ้าบาทนี่มาค่ะแซ่บนัวแล้วขั้นตอนสุดท้ายแม่นูนก็ใส่ผักอีเลิศค่ะพี่น้อง ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพูเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ ผักซีลาวจ้ะใส่ลงไปพี่น้อง คนให้ยุบจักรอบนึงก่อนค่ะ จังสิใส่ผักอีตู้เป็นขันอุ้ยหอมหลายพี่น้องจ้า หอมหอมใบชะพูพูนะผักยุบลงก็บ่เห็นผักหรอกพี่น้อง อุ้ยแต่แซ่บหลายพี่น้องจ้าแกงอ่อมน้องงัวแม่น้องวุ้น แซ่บแต่แซ่บหอมผักอีเลิศหลาย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แม่น้องวุ้นก็จะใส่อุ้ยตาย โคนสูนก็อากองโทษได้หลายพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็สิใส่นี่ค่ะใบแมงลักค่ะ ตามด้วยลูกโดดค่ะพี่น้องจ้าขาดบ่ได้ใส่ลงไป เป็นจังไดพี่น้อง แล้วก็คนค่ะบัดนี้ คนค่ะคน แกงอ่อมน้องงัวของแม่น้องวุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าเป็นจะแซ่บบ่ หอม หอมใบอีเลิศหอมผักอีตูหลายพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ไข่สามีแต่ไข่ใหญ่ๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะแกงอ่อมน้องวัวของแม่น้องวุ้นพร้อมเสิร์ฟลุงป้านะอาแล้วค่ะพี่น้องจ้าไปค่ะบัดนี้ ถาดจานดาวเทียมเข้ามาเทแกงอ่อมน้องวัวเสิร์ฟกันเลยจ้าไปค่ะมาค่ะพี่น้องจ้าเทแกงอ่อมน้องวัวใส่ถาดเสิร์ฟลุงป้านาอาเลยค่ะโอ้ยแต่แสบหลายพี่น้องจ้าหอมหอม หอมผักอีเลิศหอมผักอีตู นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับแกงอ่อมน่องงัวแซ่บๆหอมๆผักไอ้ ใบชะพูหอมๆใบแมงลักของแม่น้องวุ้นเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟอายห้วยๆอย่าลืมเด้อค่ะเด้อขันมักขันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับแกงอ่อมน้องงัวถาดใหญ่ๆค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจ แนะนำเมนูกันได้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ